อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับทุกท่านเราชม NONY CH วันนี้เรามาเล่นเกม Counter Strike
เดี๋ยวคนกากเลย
เฮ้ย
แนวโคตรกาก
วันนี้เรามาแอบกันนะครับ
เดินไปที่
แนวคนกาก
เดินไปที่เดินไปที่
หนักให้ผีดู
เดินเฮียอะไรนะเดี๋ยวมันก็มาเฮีย
เดินเดินเดินไปสุด
แต่พี่ออกไปกู
อย่าพูดคำหยาบสิครับ
กำแพงแล้วเดินไปดู เห็นไหมข้างๆกันเฮ้ย
ไม่มี
โดนปิด channel นะครับ
ไม่จ่ายอย่าเอา
เอ้ยไอ้เหี้ยถอยถอยไอ้เหี้ยถอยถอยถอย
เฮ้ย จับจับไป
เฮ้ยไปไหนกันแล้ว
ไอ้มันมา
มึงไม่เห็นกูหรอกเอ้ยเออมันเผาแก
ไอ้มันมา เดินไปเดินไป
เดินมาออกมึงไปข้างหลัง เอ้ยมันอะไอ้เหี้ยเนี่ยแอบแอบแอบ
เดินเลย
เพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
จะ
ออกไป
ปัดป่าฉีดไปตอนนี้
เพื่อนเราตายเฮ้ย
ที่นะพ่อ
เฮ้ยเหี้ย
ฉีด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 
เฮ้ยมันมาแล้วได้ยินเสียงมันมา
กูไม่เหี้ย
เฮ้ยเต็มตัวเงียบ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  เฮ้ยเฮ้ย
มันเดินอะไรกันนักหนา
เออมันอยู่ข้างบนเราไอ้เหี้ย
กูนี่สิตีน
ยืนก็ได้นะ
ไอ้เหี้ย
มันไม่เห็นหรอกเรายืนก็ได้นะ ไอ้เหี้ยโคตรสว่างเลยตรงนี้เฮ้ย
ยืนไม่ได้แต่
เฮ้ยมันได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เอ้ย มันหมาเอ้ยมึงอย่าฟันดิ
เจอไหมน้องเจอไหมน้อง
ไปดูดิเอ้ยไม่มีไอ้ฟิวไอ้เหี้ย ไอ้กูอยู่ด้านในกูอยู่ด้าน เฮ้ยเราก็มาแอบกันนะครับจังหวะนี้
โอ้โห
กูอยากอยู่ด้านนอกอ่ะ
ดูนี่ มันทำอะไรกัน
อยากอยู่ด้านนอกอ่ะ
อยากดูเหรอมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ย
เออเพไป
นอนนอนนั่งดินอนนั่ง
ออกไม่ได้
ไม่ฟิวมึงต้องออกไปก่อนเออไอมาเหยียบกูมาเหยียบกู
นอนนั่งดิ
ไอ
มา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 
เพมาเหยียบกูเพมาเหยียบเพเหยียบหัวดิ
ไอ้เหี้ยมึงออกไปกู
มา
ติดกระโดดเลย
ไอ้เหี้ยไหนไหนไอ้สัตว์
ถอยมาถอยมา
ไอ้เหี้ยกำ มันยาวอ่อนก็ได้ ตัดคลิปลงครับ ไปเจอกันใหม่ เออมันก็ต่อแล้วมันก็ต่อมันมาแล้วมันใจมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ยัดแม่กูได้ยินเสียงตีนอยู่ได้ ไอ้ อุ้ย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  ไอ้เหี้ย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 
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยโคตรหา มากันต่อ มากันต่อนะครับมากันต่อ
นอนนอนนี่มานอนมานี่ นอนนอนนอน
เออเอ้ยไอจูนมันรู้ไอจูนมันรู้ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
ไอจูนมัน
อะไร
มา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 
ทางนี้ทางนี้ไอฟิวทางนี้อันนี้ดีสุด
กูเป็นคนหา
ทางนี้ดีสุดไอฟิวไปไหนนี่ นี่
ไม่ดีไม่ดีตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่ายิง
มันรู้
ไปไหนอะจะ
กูยิง
มันพังลง
ไปไหนอะ
มันเป็นเพลง
มาได้
มันจะไปไหนอะ
ของกูด้วย เฮ้ยยิงพร้อมกันนะดีโดนกันสาม
ไอ้เหี้ยเร็วๆเหลืออีก
สอง
มานี่มานี่มานี่
30วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบฟังกัน
อ๋อไอ้ฟิวกูรู้ไอ้ฟิวกูรู้
สาม
แป๊บ
สองหนึ่ง
มันจำเวลาจะหมดเลยเนี่ย
ไหนมันขึ้นยังไงวะไอ้นั่นอะ
โอเค สามสองหนึ่ง
เอ้ยไอ้ฟิวตามกูมา
โอ้ยจะผลักเราออกทำไม
ไอ้เหี้ย14วิเร็วๆเร็วๆนี่แอบเนียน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 
ไปไหนไม่ไป มันจะไปทาง
ตรงนี้นะครับเรามาแอบกันตรงนี้ ด่านนี้ด่านซ่อนแอบนะครับ จังหวะนี้
ยอดว่ะใครมันจะนอนตายมันก็เนี่ย
เอาว่ะ
ไปมันมาแล้ว
มาแล้ว
มันเริ่มแล้วเริ่มหาแล้วมันเริ่มหาแล้ว
มาแล้ว
มันเริ่มหาแล้ว
โอ้โห
เอาว่ะเอาว่ะ ไอ้เหี้ยมันอยู่เต็มใกล้ๆกูเต็มเลยเหี้ย เอ
เหมือ้นกูเห็นใครเดินออกมาเมื่อกี้ว่ะ
ย
มันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยมึงต้องมาตรงนี้มึงต้องมาตรงนี้ไอ้เหี้ยมันอะเร็ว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 ไอ้ฟิวมาแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาเห็นเข้ามา
เฮ้ยนนท์ นนท์
กูอยู่บนหัวมึงอะ
มันเข้าไม่ได้
ฟิวกูอยู่บนหัวมึง
ไอ้ทางนี้ ไอ้ฟิวมึงจะกระโดดอะฟองไปข้างหน้าที่
อุ้ยเหี้ยตกใจ
มันเห็นหัว
นอนกูอยู่บนหัวมึงอะ
เหี้ยวางกับดัก
เอาเออโอเคโอเควัด
นอน
ขึ้นไปทำบ้าเลยตรงนั้น
อะไร
ไอ้วัดขยับลงมาเดี๋ยวมันเห็นหัววัดมันเห็นหัว
อ๋อเรารู้วิธีมันขึ้นไปแล้ว รู้แล้ววัดแล้วขึ้นไปแล้ว ห้ามใช้ปืนนะ
ด่านนี้เราก็ห้ามใช้ปืนนะครับใช้ได้แต่มีด
ตก
ไม่ได้เล่น CSGO นานใครเครียดนะ
เฮ้ยปังมาหากูปังตรงห้องน้ำอ่ะมาหา
ด้วยด่านนี้
วัดระวังนะ
กูดิ
ตรงนี้มันแหลกแสดงว่าต้องมีคนเยอะเว้ย
มันขึ้นสายไฟไปแล้ววะ วัดมันขึ้นสายไฟไปแล้ววะ
กูแหลก
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้วมันรู้ทางกูแล้ว
ปัง มาหากูดิห้องน้ำ
เออตัดคลิปแล้วครับ
มันมีทางไปไหม
มา เราใกล้ละเราใกล้ละ
โอ้ยเจ็บ
ได้ยินเสียงตีนมันแถวนี้ละนั่นไงนั่นไงจุดแดงๆใน minimap นะครับ
โอ้โหเต็มเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโดนวะใครโดนวะไม่โดนเหรอ อุ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยยิงได้เลย
มันเห็นกูไอ้วัดวิ่งไอ้วัดที่เดิมที่เดิมเออเนี่ยเออเนี่ย
ลุก วัดที่เดิมวัดตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยเพมันรู้ไอ้วัดเพมันรู้
ไอ เพมันรู้
ไอ้วัดวิ่งไอ้สัตว์
เพรู้นะ
โคตรมืดเลยสัส
ไอ้เพรู้ไอ้เพรู้ วัดก็ออกไปเลยไอ้เหี้ยมันรู้เดี๋ยวมันออกมา เออเนี่ย
วัดไม่ไปที่เดิมไปที่เดิมวะ
ระวังหลังด้วยวัด
ปังยืนค้างไว้ ไม่เจอ
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไปแล้ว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 วิ่งวิ่ง
กูรีบไปแล้ว
ไอ้วัด
โอ้ย
สะใจสะใจสะใจ
มึงซ่อนมันอยู่ตรงไหนอะเนาะ
เยี่ยม
ผมก็เป็นคนซ่อนอีกรอบอีกแล้วนะครับ
เยี่ยม
ซ่อนแม่งจนเบื่อไอ้เหี้ย ไปไหนไปไหนฟิวไปไหน
จุนใหญ่เป็นที่รับไหม
เฮ้ยโน้ตพากูไปหน่อย
เออกูตามใครก็ได้
จุนใหญ่เป็นที่รับไหม
ไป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 
ตามฟิวดีกว่า
เพมันรู้อ่ะ
ฟิวไปดิฟิว
เพมันรู้อ่ะ
ไอเพมันรู้ไปหาที่อื่นไปหาที่อื่น
ไป
มันนี่ตามกูมาตามกูมา
ไหนฟังอยู่ไหน
กูต้องไปเอ้ยไป
ไหน
ตามมาเร็วเร็วเร็ว
ตามโนนไปแล้วไอ้เหี้ยไม่สนแล้วโดน
ไปห้องน้ำอ่ะไม่เอา ไม่ฟ้า
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูเดินมั่วยัดแม่ กูเดินมั่วไอ้ไม่ถึง ไอ้เหี้ยลง30 วิ30 วิ
โดนชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไปไงวะไอ้เหี้ยมันไปไงมันไปไงอ๋ออ๋ออ๋อกูรู้
ร้อนอยู่ไหนกันเนี่ย ไปไหนกันแล้ววะ
นี่โอ้ยตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเดินไปดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มันมีนี่มันมีนี่ไอ้ฟิวออกไปไอ้ฟิว มันมีนี่ถอยถอยก่อนถอยก่อนเออนั่นน่ะ <laughs> ไอ้ฟิวมันทางไหนวะกูมองไม่เห็น
อยู่นี่มานี่
ไหนวะอ๋ออ๋อเออเออไปไปไปถอยดิถอย
อยู่นี่ มานี่
เออเออ
ไปไปไปเปิดแล้วประตู
เออ
เออเนี่ยไอสัตว์ไอ้ฟิว
เปิดแล้ว
นั่งลงนั่งลงกระโดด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 เออ
เออ เออเย็ดแม่เนี่ยโคตรเนียนโอ้ยเหี้ย
เนี่ย
เอ้ยแต่มันทะลุได้นะเว้ย
ใช่เหรอ
ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเข้ามาทางนี้ได้
ทะลุไม่ได้ ใช่เหรอ
เออ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครอยู่หลังรถสวัสดวะ
เฮ้ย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 
ใครเดินผ่าน
ไอ้ฟิวมือโผล่ฟิวถอยถอยถอย เฮียแม่งเนียนสัตว์วะ
ไปแล้วใครอยู่ใครอยู่อยู่ใครวะเนี่ย
นี่ตรงนี้แม่งเกรียน แต่ละที่แต่ละที่นี้
ฟังเรื่องกูเหลือ12
โคตรเฮียเลย
กูอยู่ใจสูง
กูเหลือ100
เฮ้ยนิ้วมันโผล่
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูเหมือนเห็นคนเข้าไปเลยเนี่ย
ใครมันขีดเป็นเนี่ยฮะ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาวะเอาวะ
ในห้องน้ำอ่ะ
เห็นมี
เอาวะ
จุดเต็มเลย
ใครวะ
ตัดคลิปมาตัด
ไม่เห็นมีใครเข้า
ไอ้เชี่ยน็อตใคร
เอ้ยไอ้ฟิวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไม่รู้อ่ะคือตอนนั้นกูอยู่ที่ประตูหลังรถสว่างแล้วมันเดินผ่าน
ถอดถอดสุดโชว์
ไอ้น็อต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 อยู่หลังสว่าง
กูไปอ่ะ
มันเข้าไปได้ยังไงวะ
ไอ้โน้ตมา
เพื่อนเพื่อนใน
โน้ต
ไอ้
ปังมายืนตรงนี้เตรียมตัวเว้ย
โน้ตเนี่ย
กินแล้วครับ
ปังยืนตรงนี้เตรียมตัว
ครับ
escape
เดี๋ยวนะ
มันไม่มาสักทีเว้ย
เออไอ้เช่นน็อตปะวะ
ไม่เอ้ยห้องเพมันยังไม่รู้ห้องรับพี่
ห้องลับมี
กูบอกให้ตามกูมาก็ไม่มีใครเชื่อ
เออดีมากเลยเอแม่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
ห้องรับเพย์ห้องอะไร
เดี๋ยวทำไมมีคนฟันอยู่ใต้น้ำ
ปังมารอตรงนี้ดิ แบบเวลาจะหนีก็ได้หนีเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
เออเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่กูยืนอ่ะยืนทับกูเลย
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อย่าปังไปไหนอุ้ยชิบหายแล้วปัง ปังวิ่งมาปัง
อย่านิ้วมันโผล่นน
เออ
แน่ใจอยู่เนี่ย
เอออยู่เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกนะ
พวกมึงอยู่ไหนกัน
แม่งเดิน
ไอ้ปังถือให้กูไปหามึง
มันมีคนเดินเข้าไปใน
เดินผ่าน
มึงจะมา
ห้องน้ำ
เต็มเลย
มีใครรู้ตรงนี้นะ
อ่ะกูอะ
ใครรู้ตรงนี้
มี
กูไปหาแบบกูไปหามัน
มีใคร
เอ้ยไม่บอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาไอ้สัตว์บอกมันก็รู้ดิ
กูเห็นมีคนอยู่ในห้องน้ำจริงๆเลย
ใครอยู่ใกล้กูเนี่ย
อยู่ครับ
ไม่มีใครไม่รู้ไอ้สัส
ตัดคลิปตัดคลิป